เอ๋อุ้ยไหมคะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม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 
จำจำจำอ้าว
อ่ะ
บ้าไม่ใช่ละ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับวันนี้กับ Minecraft ครับกับผมตายเสอุ้ย
สวัสดีครับผมคุณศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะใหม่ซังค่ะ อ๋อ วันนี้เราก็อยู่กิจกรรมนะคะคุณศักดิ์
กิจกรรมวิ่งวิบากสองกันนะครับเออสัปดาห์ที่แล้วก็วิ่งวิบากหนึ่งไปสัปดาห์นี้ก็วิ่งวิบากสองสัปดาห์ต่อไปก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สัปดาห์หน้าก็ ห้าหก ซ้ำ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 
อ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> เออ นี่ก็ใกล้จะได้เวลาเริ่มแล้วนะ
เอาละครับคุณศักดิ์จัดไปได้เลย
เรา จัดอะไรอะครับ
จัดหนักจัดเต็มจัด
อ๋อ ครับโอเคครับผมครับ
ถอยหลังค่ะ
<coughs> ให้ใหม่นับนะ
สิบ
กิจกรรมวิ่งวิบากสองจะเริ่มภายในอีก
อ้าว สาม สอง
มาแล้วครับ
หนึ่ง โอ๊ยหิวจุงเบยอ่ะ
<laughs>
หิวจุงเบยอ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ศูนย์
มาแล้วครับตอนนี้
ไปแล้วครับอืม
โอ้
อืม
ตอนนี้ใครนำมาซูไม่ทุย
ไม่บอกครับแอดมิน
<laughs> โอ้ลิ้นพัน
ไม่สามารถ
ไม่ลิ้นพัน ตอนนี้นะคะคุณอ่า
ติดเชื้ออุ้ยเรียบร้อยแล้วเอาสเวลบิงนะครับนำมาเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับตอนนี้
โอ้โห
อันที่สองค่ะอันที่สอง
เอา เอาที่หนึ่งลงไปแล้วนะครับ
โดดกระโดดเอากระโดด
ที่หนึ่งคือ
ผู้เล่นนี่แบบว่าลักษณะ
อีไนนิโค
ลักษณะตัวตนของเขาลักษณะร่างกายเนี่ยเหมือนเมล็ดถั่วเล็กๆเลยแต่ว่าเวลาเขากระโดดนะ
แค่ทั่ว
เหมือน เออขี้เกียจอธิบายแล้วพอเหอะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ผู้เล่นจำนวนมากครับกำลัง
โอ้จำนวนมากนะคะ
กำลัง อัดดึดอัดจื้ยอัดจื้ยกระดุกกระดิก
ตอนนี้นะคะเขากำลังเข้ากับ
ขึ้น
เขาว่ากดงูนะคะ
อืมไม่ใช่ครับท่อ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 น้ำขาวนะครับท่อน้ำขาว
เดี๋ยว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 คืออะไรคะศักดิ์
อ้าว มันคือท่ออะไรสักอย่างที่แอดมินสร้างแล้วคิดไม่ออกอ่ะเออ
เออ
ถ้าคนเคยเล่นมาริโอนะครับจะรู้จักนะครับท่อนี้ดี
คือ
อ่าครับเป็น
อ๋อสำหรับพี่อุ้ยนี่รู้จักดีมากเลยค่ะ
<laughs> เอาละครับใครเอ่ยไม่รู้ว่า
เอาไว้ว่าวิ่งตามมาติดๆนะคะ
มาถึงด่าน ด่านงงงวยแล้วครับด่านงงงวยแล้ว
แต่อุ้ยมาไงคะ
เอาเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วงงครับ
ยังไงคะยังไง
เอาแล้วครับเอากลับไปแล้วนะครับ
เอางงวยด้วยเฮ้ยชิบหายแล้วเอาวิ่งเอาชิบ
เออไปแล้วค่ะกลับเลยค่ะ โอ้โอ้วิ่งกลับวิ่งกลับ
เอาล่วงไปแล้วนะผมมีคนล่วงนะครับ
เอาตาย เออ เอาครับเอาแล้ว
ค่ะค่ะ ต่อต่อค่ะต่อต่อ
เขา
เอาละครับตอน
ไงคะ
ใช้
นี้
ยังไงคะ อ่าคนนี้โหเขาเซียนจริงๆนะคะ
เปลี่ยนใช่ไหม
เดอร์เบิลบิงตามมาติดๆค่ะคุณดีมตามมาติดๆค่ะอันนี้ค่ะอะไรคะตัวขาวตามติดๆดาร์คเนสนะคะแล้วก็
ติดติดเลยใช่ไหม
หลอด หลอดเออหลอดไฟห้าสิบ
เอาละครับทำไมไม่ไปทางตรงกลางครับทางตรงกลางเป็นน้ำอุ่นนะน้ำส้มมัน
เออ
น้ำโอ้โห
สบายไปมีของฝันด้วยของของของฝันของฝันว้า
น้ำส้มเฮ้ยน้ำส้มอร่อยนะคะ
ของขวัญนะครับ
อุ้ยตอนนี้นะคะ
ไม่ไปครับไม่รู้ทำไมครับ
ดาร์กเนสนะคะดาร์กเนส
ไม่มีใครไปเลยอะตรงกลางอะ
ดาร์กเนส
ครับเขาลงมาลงด้านล่างของน้ำครับ เขาจะรอดหรือไม่เขาจะรอดหรือไม่จากน้ำครับ
ดาร์กเนสขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะดาร์กเนสตามเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
จะมีใครตกหรือไม่จะมีใครตกหรือไม่ เอาครับตกลงน้ำแตกไปแล้วหนึ่งคนครับ
ปูเตะแตกเลยเหรอคะ
ตรงนี้ยากมากเลยครับ
ดาร์กเนสนะคะตอนนี้ดาร์กเนสนะคะอยู่ที่หนึ่งนะคะก็เขากำลังส่องนะส่องส่องด้านล่างโอ้โหโดดโดดน้ำมันด้วยความเร็วสูง ตอนนี้ก็ต้องปีนนะคะ
เขาจะกระโดดเกาะหรือไม่นะครับจะลื่นตกหรือไม่ไม่ลื่นนะครับอืม
โอ้ ยังไม่นะครับ
อ๋อ
ไม่คาดว่ามือของเขานี่จะเหนียวมากเลยนะครับแบบว่าการ
ครับไม่รู้เขาไปโดนน้ำอะไรมานะครับเหนียวเหนียว
เหงา
เออ
<laughs> ผมว่าแล้วครับผมว่าแล้ว
คือ น่าจะเป็นน้ำกาวนะคะน่าจะเป็นน้ำกาวคุณขาวขาวคุณคุณนะ
เอ่อ
น้ำน้ำนะ
คะขาวขาวคุณคุณ
น้ำกาวครับขาวฝุ่น
เหนียวด้วยนะ ลื่นด้วยบ้าแล้วอะไม่เกี่ยวอะว่าไม่เกี่ยวอะไรอะก๋วยเตี๋ยวหน้าวอะ
นะคะ
นะครับ
อ้าวคนนั้นล่วงไปแล้วนะคะอะไรเออเดอ เดิมนะคะ
เดิมเดิมนะครับ
อ่ะอันนี้เป็นไงอ่ะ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 งง
เอางงเอาเอางงเอาผิดทางเอางงเอามึนนะ
ทางค่ะเขาขึ้นผิดทาง อุ้ยเกือบนะคะเกือบเกือบ
เอาเอาเกือบ เกือบเฮ้ย
โอ้สองคนนี้ยังตามติดๆค่ะอุ้ย
เฮ้ย ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับคุณต่อต่อยของเรานะครับเออเขาชื่อต่อต่อยนะครับชื่อในเกมเขาชื่ออะไรวะ โอ้โห ลื่นเลยอะ ลงมาอย่างลื่นเลยอะ
เอาตอนนี้ที่หนึ่งคนคนนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เขาชื่อ Darkness หนึ่งนะครับผม
ดาร์กเนสหนึ่งนะครับ
Darkness แปลว่าความมืดนะครับ
ความมืดนะครับแต่ว่าเขาสว่างนะ
เพราะฉะนั้น อ่า
ตัวเขาสว่างนะครับสีขาว
ครับผม ครับผม
ครับ
ฝั่งนี่ต้องใส่หลอดนีออนแน่เลยค่ะ
เอ้า เกือบเกือบ
เรามาดู
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไม่เห็นเนื้อลอยได้
กับอ๋อหายตัวด้วย มีการหายตัวด้วยนะครับ
ไม่เห็นเนื้อลอยได้
เขาคือใคร
ใครคะอันนี้คือใครคะ
เนื้อลอยได้เฮ้ยเนื้อลอยได้เฮ้ยเชดเนื้อลอยได้ว้าย
โอ้คนน่ายินดี อุ้ย อ่ะยังไงอะแอปเปิลทองอุ้ยแอปเปิลทองด้วย
แอปเปิลทองแล้วเขากลัวตายแล้ว
อืมกลัวตายแล้ว
ไงคะยังไง เอาปีนนะคะปีนแล้วไม่มองไม่เห็นค่ะ
เอาละครับตอนนี้เรามาสู่ด่าน ที เอ็น ที นะครับดูว่ามี ที เอ็น ที กันนะครับ
เอาครับกลัวครับเขาถือไก่แล้วแอดมินคุณสั่งให้แนะนำให้ถือแครอทนะครับแต่ว่าจะเป็น ไม่ถือ
ไปแล้วครับครับโอ้อย่าง
อ๋อ
ยิงว่ะ
รวดเร็วครับ
อ้าว
ไป
เออ
ล่วง
แล้วครับบ๊าย
ไปแล้ว
แล้วค่ะ
บาย
โอ้เสียดาย
เฮ้ย ไม่น่าเลย
เอาละครับเรามาดูล่องหนนะครับเขาจะผ่านได้หรือไม่
ได้นะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะคนล่องหนคือใครคะ
คนที่ถือเนื้อหมูเมื่อกี้
อ่าเขา ลองเทสครับ
เนื้อหมูไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับผมเห็น
ท่านคุณชื่ออะไรคะ
รองเท้าแล้วก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ที่คุณถือครับ ผมรำคาญคุณมากเลยครับตอนนี้ทำไมผมมองคุณไม่เห็นเลย
อ๋อคุณโซค่ะอันนี้คุณโซค่ะคุณโซคง
อ๋อคุณโซใช่ไหมโอ้โห
คุณโซเหรอ
ฮือ
เอานมให้เขากินหน่อยดิ
คุณโซ โอ้โหนึกว่าใคร
อันนี้ก็ไม่ยอมไปสักทีนะคะ
ผมนี่งงเลยครับ
เฮ้ยดาร์กเนสมาไงโอ้โหใหม่ยังงงเลยค่ะ
ขึ้นได้นะครับผมมีทางอ้าวลงไปแล้ว
อ้าวคุณโซล่วง
สงสัยตกใจแบบว่าเสียงดนตรีอะมั้ง
creeper ค่ะยังไงให้ creeper
เพิ่งเพิ่งเกิดนะครับ
อ่าตอนนั้นเขาเขาหายไปไหนนะคะ
ติดหัว
เขาลงไปอีกแล้วหรือเปล่า
ยาก <laughs> ยาก
ครับ
ยากแล้วสิ
ยากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ยากแล้วส
ไม่ธรริมดาเลย
แย่
ตอนนี้ผู้คนจำนวนมากประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับได้มาถึงด่านสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะคะก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะคะ
<laughs>
จำนวนไม่น้อยจริงๆค่ะแบบโอ้โห
ไปดูนิดนึงครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมา
สามสิบคนก็ได้นะคะ
โอ้ ครับตอนนี้คนที่สองครับพี่ตูนล่วงไปแล้วโอ้โหเกือบถึงแล้วนะครับนิดเดียวเอง
เอาแล้วแล้วคุณ
นะคะยังไงคะ
ใครอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรตรงนี้
โตอ้าว
ตอนนี้เรามาดูว่ามีใครเหลือรอดบ้างครับดาร์คเทนหนึ่งยังอยู่นะครับยังอยู่ตรงนี้นะครับจ้องหน้า creeper นิดนึงนะครับ
โอ้โหสองคนนี้ไม่ค่อยเลยนะคะ
โดดไปแล้วนะครับ creeper ระเบิดโอ้จริงก็กำลังเบ่งเลยครับโอ้โห เบ่งไม่สุดนะครับ
เบงนะฮะ เออนะกลัว
แล้วมีตอนนี้ก็มีประมาณอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะครับอยู่ใน
นะคะอุ้ยตอนนี้ Survival Big กำลังจะที่หนึ่งแล้วค่ะ
ด่านส่วนสุดท้าย
Survival Big กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วยังไงยังไงเขาพุ่งตรงไปแล้วพุ่งตรงแล้วขึ้นบันไดขึ้นบันไดไปแล้วเหยียบสวิตช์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 เอ้ยเหยียบไปแล้วค่ะ
อือหืออยาก
นี่ก็ลุ้น
โอ้ที่หนึ่ง
ลุ้นอ่ะ
เกิน
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้
เรามาดูส่วนแรกนะครับกันบ้างนะครับว่าเขาไปที่ไหนกัน
ดูส่วน
ตอนแรกนี่ยังเยอะอยู่เลยค่ะ
บ้างแล้ว เราจะบินดูนะครับตามหลังผู้เล่นไปนะครับ
ดาร์กดาร์กเนสก็ยังอยู่ นี่นะคะก็ล่วงไปค่ะ ตาก่อยค่ะ
ลาไก่
ไปค่ะ
ทำเสียงน่ารักน่ารักหน่อยเร็ว
รักก่อยค่ะ
<laughs> ผมนี่คนเลยครับ
น่ารักตรงไหนอะ
ขนลุกไกลๆไม่รู้
<laughs>
ขออีกรอบ
ไอ้ไอ้ ไอ้พูดคำว่าอะไรนะ
ลาก่อย
รักก่อยค่ะ
เยี่ยมเดี๋ยวเอาไปทำ
แย่
เอาไปทำเอาไปทำเอออะไรนะเสียงตอนเปิดคลิปเลย SayOuiMinecraft ตอนนี้มาดูนะครับ
เสียงอุ้ยมันจะแตกๆนะ ตอนนี้นะคะหูตรงที่แบบมีน้ำวนงูนะคะมันเป็นน้ำใสๆ
ฮะ น้ำงนงู
โอ้น้ำแตกไปเยอะเลยครับตอนนี้หลายคนแล้วไม่สามารถพ้นไปแล้ว
แตกแตกเยอะมากแตกเยอะมากค่ะ
ผมเนี่ยแบบว่าสับสนกับสองคนนี้มากเลยครับแบบว่า
ไม่มีไม่มีใครที่จะคิดแบบอ่ามาน้ำอุ่นๆเลยเหรอคะ
โอ้ คุณสั่งทำ
ส้มส้มๆมันแดงๆหน่อย
ด่านนี้ได้สุดยอดมากเลยครับ
อะไรนะสุดยอดนะฮะ
จุดสุดยอดเลยครับตอนนี้
อ๋อครับครับ
ก็จริงๆค่ะ
ผมนี่ผมนี่งงกับคำพูดแล้วผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึงอะไรอ่ะ แบบว่าที่บ้านเราฝนตก
จำนวนไม่น้อยนะคะล่วงนี่เราวิ่งอย่างสุดความสามารถนะคะเพื่อจะแบบไปอยู่ที่สองนะคะ
ครับโอ้ตอนนี้คนมาออที่นี่ครับคุณศักดิ์ครับแก้ด่านเลยครับผม
ครับ
อย่างไวนะครับ
โอ้โหนะครับ
ติดบันไดให้เลยครับ ขอบคุณครับ
เขาเล่นบันไดแล้วตอนนี้
ติดบันไดแล้วครับ
ตุบตับตุบตับ
ให้ไวครับผม
แล้วเดี๋ยวที่บันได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 
ครับเราจะมารอคนบนจุดสุดยอดกันนะครับตอนนี้
กินออนเยอะมากเลยค่ะ
เขาขึ้นมาแล้วเอา
เยอะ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 มาก
ไปไป
ตึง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 ตอนนี้นะคะผมก็เขากำลังหาทางขึ้นอย่างสุดความสามารถนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน
เราถึงด่านนะครับที่คนจะตกเป็นล้านนะครับตอนนี้
ตกเป็นล้านเลยนะคะ
เป็นล้านเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เอา
โอ้
จอแล้ว
ล่วงครับ
ล้าน
แล้วทำไมโอ้โหคนนี้
ดำ
เขาแปลกประหลาดมากเลยครับเขาปีเขาใช้
โอ้ย เขาใช้ชื่อนะครับชื่อกับหัวครับ
เขาใช้อะไรอ่ะ เขาใช้เท้าใช้เท้าใช้ขาใส่เชือกครับแบบว่ามีความสา
เขา
สาสา
อะไรยังไง
สามารถสูงนะครับ
สามารถ สับ
คนแต่ว่าสูงนะคะแต่หัวลงนะคะโอ้เสียวเสียวอะไรเสียว
ผมนี่พูดเพี้ยนเลยอ่ะ ตกใจอ่ะ
เสียวเสียวว่าอะไรเสียวบ่อยบ่อยว้ายเสียว
ว้า
ระวังดีๆนะคะเอ้ยไม่เข้าเท่าไหร่
เออ
อ่า
เอานะคะเข้าไปผิดทางเหมือนกันนะเข้าไปผิดทางยังไงคะยังไงคะ
ใช้ได้เลยกลับมาทางเดิมนะครับ
ผมนี่สับ
โอ้หลายหลายคนหลายคนนี่เขาพยายามนะคะโอ้มีจำนวนไม่น้อยนะคะล่วงกันไปเป็นจำนวนเป็นสิบล้านนะ
สับสน
โอ้โห
คะ
ร้านร้านอะไรอ่ะร้านขายร้านขายปลาต้องโกร้านขาวขาว
เออ
ครับตอนนี้ที่สองได้เข้า
ร้านข้าวต้ม
ขายหมูก็ได้
มาแล้วครับคุณโตนี่เองครับ
โอ้ตอนนี้นะคะ
อ้าวตกใจเสียงรถครับ
เอา คุณตูนนะครับคุณตูนทำไมไม่ยอมเข้าเส้นชัยครับหรือว่าจะยอมสละสิทธิ์นะครับโอ้
ไงคะ
คุณตูนเขาเจอแฟนคลับมั้ง
พี่ตูนคะพี่ตูนขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะใหม่อยากได้ลายเซ็นว่าอะไรทำไมพี่ตูนทำหน้าแต่ติ
ว้ายพี่ตูนมาแล้ว
ใหม่ใหม่จะบอกว่าใหม่ตกใจใหม่สะดุ้ง
เจ้าน้ำน้ำอะไรอะ
ตูนพี่ตูนพี่ตูนขออะไรแล้วนะพี่ตูน
เอาน้ำอะไรน้ำอะไรคะน้ำน้ำอะไรคะ
น้ำอะไรอ่ะเจ้าน้ำอะไร
พี่ตูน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 เอาพัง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 
เอ้ย
อ่ะ
ปากสักสักมือลั่นนะสักมือลั่นค่ะ
มือแรงครับ
หิวหิวอันนี้อ่ะเอากลับ
ค่อยเลยนะคะ
เขาไม่กินหรอก
นี่
ผมกิน
หมดเลย มันหิวมันหิว เอาเอาอาหารให้ด้วยอ่ะ
อาหารค่ะ
ให้อาหารด้วยให้อาหาร
อาหารมามาอาหารอาหารมาเร็ว
ให้อาหารนะให้อาหาร ตอนนี้นะคะดาร์กเนทนี่คิดหนักนะคะเห็นล่วงเป็นสิบสิบกว่ารอบแล้วนะคะ
เอาละครับเอาละครับ พี่ตูนนะครับพี่ตูนจะถึงแล้วจะถึงสุดยอดแล้วครับอีกนิดเดียว
นะครับ ดาร์กเนท ออกตัวแบบว่าได้สวยงามมากแต่ว่าทำไมไม่ทราบว่ามาติดด่านอะไรตรงนี้
ใช่ค่ะมาจะ
ยังติดที
เขา
มาที่หนึ่งเลยนะมาที่หนึ่ง
พีอยู่เลย
นั่นแหละ
เลยอันก็ล่วงไปนะคะ
อีกแล้วครับซื้อไม่ได้เลย
น่าสงสารนะ เอาละครับพี่ตูนเข้าไปที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห
มาที่สามนะครับ
โอ้ถ่ายแล้วถ่าย
พี่ตูนวาย
ถ่ายทั้งนานเลยครับจะถ่าย
เออ
ผมเจอพี่ตูนเนี่ยผมขนเลยครับ
เอา
อะไรนะขนเลยอ่ะโอ้โหสักมีขนเลยอ่ะ
ขนลุกครับไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เกมมี่เอาอาเจ้าเอาเจ้ากันแล้วแล้ว
อ่ะนะครับ
ลิ้นพัน
อาโบ
โอ้โหตอนนี้ครับคนที่อยู่ด่านนี้ครับมันยากขนาดนั้นเลยเหรอนี่ต้อง test แล้วครับ
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้อง test แล้วครับด่านนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรนะ
ตอนนี้รักเนี่ยนะคะก็ยัง
มันไม่ยากครับแต่
จำนะคุณคุณกิฟมา
เออ
ว่า
แล้วค่ะคุณกิฟมาแล้วค่ะคายโยลูนะคะ
เอาตก กับ
คายโยลู
อะไรคายอนรูอะไรอยู่ดียอนรู
<laughs> มีอารมณ์อะไรอย่างงี้ว่ามีมีอารมณ์อ้าวคนคนหัวทิ่มไปแล้วหัวทิ่มลงไปแล้ว
อยู่ดีว่าคายอนรู อ๋อตอนนี้เห็นชื่อชื่อที่มาประจำนะครับอยู่สามสี่คนแล้วตรงนี้
หัวทิ่ม
นี่จริงมาตรงนี้นะครับแล้วก็โดดไปเลยก็ได้นะครับฟิวเอาไปถึง ครับ ตอนนี้มีที่ไหนน่าสนใจบ้างครับ
เอาละครับ เอ่อที่ไหนน่าสนใจ
อุ้ยคนนี้คนนี้นะคะเขามาอย่างแรงมากเลยอ่ะอ่าแล้วก็ล่วงไปแล้วนะคะลาก่อยค่ะ
ดูด่านนี้ดีกว่าครับเป็นด่านที่เราชอบที่สุดนะครับ ด่านประจ
ตอนนี้นะคะ
เอ่อ
อี อาร์โฟ
ด่าน
ห้าสามนะคะ
ำด่านทางวิ่งที่หลอกหลอนนะครับ
เอ่อทาง
มีคนตกไปด้วย
ทางวิ่งที่หลอกหลอน <laughs> ด่านงงวายด้วย
วิ่งเขาวิ่งไปแล้วแล้วเขาก็โดนธนูสอยนะคะแล้วก็ล่วงไปทั้งคู่นะคะ
อ่า ด่านน้ำตอนนี้ก็มีคนผ่านจำนวนมากพอสมควรนะครับถือว่ามันเริ่มง่ายนะครับสำหรับคนที่เคยตกสักรอบสองรอบนะครับก็จะรู้ซึ้งถึงความยากของมันนะครับ
แบบว่า
โอ้ดักเจนนะคะใกล้แล้วนะคะ
คนที่ เล่นน้ำบ่อยๆอ่ะเขาจะรู้สึกแบบว่า
เฮ้ย
มัน
ห้องน้ำไหมห้องน้ำไหม
มันง่ายอ่ะมันง่ายแบบว่า <laughs> เนาะเหมือนไหมเลยทำไหมดูดิ
อ่าใช่ค่ะ
หมายเล่นน้ำบ่อยเหรอ
<laughs>
ฮะ
เอา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอะไรฮะน้ำ
เล่นน้ำ
<laughs> น้ำอะไรฮะน้ำอะไรฮะน้ำน้ำอะไรน้ำอะไรอ๋อ
น้ำไงน้ำในไวคราฟไง น้ำขาวๆขุ่นๆอ่ะ
อ๋อ พอเหอะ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 
อ๋ออุ้ย มันจะไม่เป็น
ขออภัย
Minecraft แล้วนะ
ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราจะเซ็นเซอร์คำให้ครับผม
ผมครับ
เซนเซอร์นี่เยอะเลยนะคะเพราะเราคุยติดเลยทุกรอบค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เอาละครับเอาเอาตกอีกแล้วนะครับ
รักเนนะคะรักเนนี่คิดหนักเลยนะคะเห็นเหนื่อยมามาสิบกว่ารอบน่าจะที่หนึ่งเป็นที่โหล
เอาตกไปอีกแล้ว
<laughs> ไม่ได้เลย
น่าจะเอาตอนนี้นะครับคนจำนวนมากนะครับก็รอรับของปลอบใจกันนะครับตอนนี้
ครับแบบว่าขี้เกียจเล่น
ยังไม่แจกนะครับ
ไม่ให้ไม่ให้อะแหละ
คนเลยนะคะเนี่ย
แหละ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 
เอาเรามาเล่นดีกว่าดีกว่าครับ
นะคะ
มันเล่นเลยใช่ไหม
มาเล่นดีกว่าครับรอครับ
ได้เลยคะเล่นเลยคะ
อ่าครับตอนนี้
เล่น Minecraft ครับ
ไปด้วยไปด้วยหมายไปด้วย
เล่น Minecraft ครับ
การการวิ่งการผจญภัยในกิจกรรมที่
ตอนนี้เสียอุ้ยวิ่งไปแล้วครับวิ่งอย่างรวดเร็วนะครับโอ้ผ่านทางนครครับโอ้ตอนนี้ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายว้าวกระโดดลงไปครับ
ไปไปด้วย
เรียบร้อยนะครับตอนนี้ถึงบันไดแล้วครับเขาจะโดดไหมเขาโดดถึงไหมโดดถึงไหม โดดถึงแล้วนะครับโอ้ปีนขึ้นไปครับ
อุ้ยนะคะแต่อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเขาจะโดดได้ไงอะไร
ตอนนี้เห็นกางเกงในครับเห็นกางเกงในของโมนะครับโอ้ย ตอนนี้กระโดดลงไปแล้วโดดลงน้ำแล้วน้ำแล้ว เอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวแล้ว
ลงข้างล่างแล้ว
พี่อุ้ยลงไปแล้วนะคะ
ลงข้างหลัง
ได้ครับมันบินได้นะครับผมต่อไป
เอ๊ะเห็นกางเกงไหมเห็นกางเกงไหม
เห็นเกงในนะครับ S O U ยี่สามแล้ว เป็นมากเลยครับโอ้
เหม็นด้วย
เอาครับตอนนี้โดดลงท่อน้ำนะครับ
ผม ผมนี่งงเลย
ดูนะคะตอนนี้น้อยนะคะ ว่ายน้ำดำน้ำปูปะการังในน้ำนะคะเยอะแยะมากมายในไก่กรนะคะแล้วก็เจอเสกอุ้ยขึ้นมาถือเค้กด้วย
ดูปะการังเลยนะ
ถือเค้ก
เอาครับโดดรับตอนนี้
ไปครับไปครับเอ้ย
อ๋อ ได้แล้วนะครับ
เสียงเสียงอ้า
ตอนนี้ถึงด่านที่เราจะผ่านได้ไหม
ด่านงงอยครับ
จะผ่านได้ไหม
โอ้ย
เอา
อ่า
เอาเอาชนโอ้โห ตกได้เลยเนี่ย โหดร้ายมาก
ใหม่ล่วงใหม่โดดข้างเกิน
อ่าตอนนี้ครับมี จุดสังเกตง่ายๆนะครับโดดซ้ายขวาทีนะครับแค่นั้นแล้วครับ เอาละครับต่อไปเราก็มาถึงด่าน ที่เรารอคอยนะครับใครรอคอยครับไม่รู้
และและคุณศักดิ์เขาก็คือตะปาแครอททำไม
<laughs>
เป็นเป็นเครื่องนำโชคใช่ไหมคะเป็นเครื่องนำโชคนะคะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวนี้เต๋อูจะมาเล่นด่านน้ำนะครับเราจะดูว่าเต๋อูจะรอดจากน้ำไหม
อืม
น้ำหรือไม่นะครับ อ๋อสบายครับง่ายๆครับโอ้ปล่อยลงสบายสบายนะครับมันไปของมันเองนะครับผม
ชอบน้ำป่ะคะ
เอาละครับถึงตรงนี้ครับจะต้องหยุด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 
ตอนนี้นะคะใหม่ก็
อ่า
<laughs> จากน้ำโอ้
ไหวไหวครับไหวนะครับตอนนี้
โอ้
โอ้โหสบายครับขึ้นไม่ได้ครับ
เห็นนี่ฟิน อ้ายใหม่ร่วง
ค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นนิดนึงครับ ใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับไซโยนา
ยังค่ะใหม่ยังไม่ร่วงค่ะ
ครับตอนนี้อุ้ยเต็มถึงจุดสุดยอดแล้วครับ
ประเด็นคือใหม่มองไม่เห็นไฟค่ะ
เดียวนะครับ นิดเดียวเท่านั้น
สุดยอดนะคะ
ถึงสุดยอดไหมถึงสุดยอดไหม
ปวดหัว
สุดยอดไหมนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> คุณศักดิ์นี่นะคะถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ถึงแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
จุดสุดยอดนะครับเรียบร้อย
เออ
ผมนี่ปวดหัวนะเสียอุ้ยอะ
โอเคครับต่อไปแล้วครับเราไปด่านต่อไปนะครับ
มาค่ะ
ด่านนี้นะครับต้องใช้ทริคในการเปิดเปิดกระไดนะครับสองขั้นนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นกระไดไปนะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างไวอะครับ
ครับต่อไปด่านด่านเถาวัลย์นะครับด่านนี้มีทริคนิดนึงนะครับแต่ต้อง
เถาวันอืม
ต้องกระโดดเฉียงๆนะครับ
อย่างไรไหม
แล้วก็ลงลงไปข้างล่างเรียบร้อย
ลงมาก็
ลืมกดกระโดดนะครับผมอ่าเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ กระโดดถึงเรียบร้อย
ก็ใหม่ร่วงไปแล้วนะคะ
ครับตอนนี้
นี่ไงคะส่องส่องส่องเสียอุ้ยค่ะส่องเสียอุ้ยหูตัวดำดำ
อุ้ย
ดำ
อืมขอเสียงกรี๊ดให้เซอุ้ยหน่อยครับเร็ว
อ้า
ๆเออพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้วพอแล้ว
ด่านนี้เป็นด่านที่เสี่ยอุ้ยเนี่ยครับเคย เคยทำมานานแล้วครับก็เลย สเต็ปเทปนะครับตอนนี้ไม่กลัวตกครับ
ทำมานานทำมานานนี่คือทำอะไรคะ
ทำอย่างนั้นนะครับผมทำท่านั้นนะครับ
ทำ เออไม่ใช่หมายถึงด่านะหมายถึงด่าเออช่วย
โอ้ส่วนสูงก็คือแบบทำทำแล้วท่าเยอะด้วยอะไรอย่างงี้ปะ
ชี้แจงพวกน้องๆ พวกพี่ๆน้องๆด้วยครับช่วย
ใช่ครับใช่ครับทำ
เราทำแล้วท่าเยอะด้วยนะคะ
สองคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรอะผมไปยุ่งแล้วผมไปดีกว่า
<laughs> อ้าว
ครับตอนนี้ถึงด่านนะครับด่านนี้ครับเขาเลยกระโดดนะครับ
คุณเซพี่อุ้ยคะมีบันไดมีไม่
ด่าน <laughs> นิสัยไม่ดีว่ะ
เอาตกตกแล้วอ่ะ
บันไดมีนะคะแต่เขาปีนขึ้นเลยอ่ะ
ครับถึงด่านบันไดนะครับด่านนี้ยากยากพอสมควรนะครับ มีผู้ที่ติด อยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วผมจะผ่านผ่านให้ดูอ้าวล่วง ล่วงแล้วอ่ะ
ร่วงครับ
ยังไง
สากโหดร้ายมากอ่ะ
โดดตามไปไง
ครับเราจะขึ้นให้ดูนะครับตอนนี้พร้อมยังครับพร้อมยังครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับผม ร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับโอเคโอเค
ไปอ่ะใหม่โดดไปแล้วค่ะ
ไปไปไป เอาล่วงเลย
ด้วยโดดด้วยโดดด้วยโดดด้วยเร็ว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 
อ่าดูคุณศักดิ์โดนนะครับ
เร็ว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 
โอ้
โอ้คุณศักดิ์โชเม่
ยเกือบตาย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ครับเอาแล้วครับศักดิ์จะผ่านได้ไหมครับล่วงไปเรียบร้อยแล้วครับก็ล่วงเหมือนกันนะครับโอ้
คุณศักดิ์ ล่วงลงไปนะคะ
ครับเดี๋ยวจะเริ่มใหม่นะครับ
น่าอายมากเลยอ่ะ
รอบนึงครับ
อีก
ไม่ไหวว่ะ มันเสียวอ่ะมันต่าง
แม ว
ยากจริงนะแต่อันนี้คือถ้ามาโดนทีก็แบบตายได้เลยเนี่ย
ระดับด้วย
พูดถึงกิจกรรมเนี่ยว่ามันไม่ยากอะมันง่ายมากเลยอ่ะแต่ว่าคนสร้างยังเล่นไม่ผ่านอะแต่ว่ามันมันก็ง่ายมันไม่ยากเท่า
นะคะก็ยังขาดอีกสอง
เฮ้ย
ไหร่อ่ะเออ
คนนะคะ
ยังอยู่อีกอ่ะดูดิ
อะไรอะคะนักเล่นเหรอคะ
ดังเน็ตยังอยู่อ่ะ
โอ้ย
<laughs> โคตร
ใช่ไง
ดูดิ
นานว่ะ
ไม่รู้โอ้ยก็ล่วงไปอีกแล้วนะคะ
น่าสงสารอ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับจุดที่ดักเน็ตไม่ผ่านนะครับตรงนี้นะครับคือจุดนี้เองเราจะมา
ใจนะคะมาอย่างสวยนะคะที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็ต้องเข้าที่สี่หรือไม่ก็ที่ห้านะคะ
รีวิวให้ดูนะครับว่าการโดด คุณดักโดดไปดูดิ
การโดดมันต้อง
อ่า
มีทริคในการกระโดดมันก็ต้องกั้นหายใจประมาณ
ดูครับ
ศูนย์จุดสองหนึ่ง วิครับแบบว่าเอาไปแล้ว
เอาผ่านเลย
อะไรวะ
อะไรวะ ครับดูครับผ่านไหมครับจุดจุดจุดสุดยอดแล้วอีกนิดเดียวครับเขาจุดสุดยอดแล้ว อีกนิดเดียว
ใช่เนี่ย อ่ะอ้าว
ล่วงไว้เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับ
อืมอื ม ไม่ถึงนะครับ
เขาจะอยู่นี่
นะคะสาวสาวคนนี้ได้ยินขาขาล้าเลยนะคะ
อีกนานแค่ไหนนะครับ
เร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำทำตาแดงๆนะคะทำตาดำๆ
อื ม
ครับเราจะเปิดเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับมีคนบอกว่าเพื่อนหลุด
มันหลุดเข้าไม่ได้ครับหลุดก็ก็
ไม่ต้องเข้าค่ะ
เสียบให้แน่นๆเลยมันจะได้ไม่หลุด เปิดหน้าพี่
ถ้าเราปิดไว้นะครับเซิร์ฟจะไม่ lag เมื่อกี้นี้ไม่เปิดไว้ไงค้างเลย เห็นคนมันเหลือร้อยหกสิบละโอเคนะครับตอนนี้คุณต่อกลับมาที่เดิมนะครับเอาครับ
แด
จะไปได้หรือไม่
ผ่านติดอะไรมันติดติดมา
เรามาลุ้นนะครับ เขาผ่านมาหลายรอบนะครับ
มันติดหัวไม่รู้เป็นอะไร
เออตรงนี้ยากเนาะ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
คุณต่อจะผ่านหรือไม่ลุ้นลุ้น
ตรงนี้นะคะใหม่เห็นเขามาประมาณสี่ห้ารอบนะคะที่ใหม่สังเกตนะคะ
เออแต่มันเออแต่มันยากจริงนะเพราะตรงนี้มันโดดโดดไม่ได้
เดี๋ยวเรา โดดได้ครับเดี๋ยวคุณศักดิ์จะทำการโชว์วิธีการโดดให้ดูครับเราต้องออก
โดดโดดคุณศักดิ์ครับคุณศักดิ์ครับคุณศักดิ์โดดโดดลงไปในน้ำนู่นเลยโดดโดดโดดนู่นในน้ำเมียโดดโดดลงไปเลย
เรา อ่ะ อะไรนะอะไรนะ การโดดเนี่ยเราต้องถอยหลังมาประมาณสองเซนติเมตรนะแบบว่าให้หัวมันกระโดดกระดือยกระดือยได้แล้วก็
น้า
นี่ครับนี่นั่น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 
โอ้
วต่อเอา
นะ ล
ความสำเร็จครั้
มาครับ
า
งแรกในชีวิต
เอาคุณต่อผ่านได้เลยนะโอ้โหยังเมพ
อ้าว คุณต่อที่ผ่านได้เลยนะคะหูใหม่นี่งงเลยค่ะโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียว
คุณต่อเร็ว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 คุณต่อคุณต่อ
เอาเอา
เออ
เอาเอาเอา
จะไป
นั่นนะ
เร็ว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 คุณต่อเข้าเข้าเข้า
ไปแล้วค่ะคุณสี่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 
คุณต่อเข้ามาสู่จุดสุดยอดเรียบร้อยนะครับโอ้โห
เข้าไปแล้วเราหู คุณต่อหูอันดับสี่ครับน่าภูมิใจมากเลยครับ
เอฟเฟกต์จัดเต็มจริงๆครับ
เขาบอกว่าเหนื่อยเลยนะคะ
อ่าตอนนี้เรามาดูอัพอันดับที่อันดับที่ห้านะครับ เขาจะผ่านได้ไหมนะจุดจุดนี้นะครับ
โอ้โหมีการกินแอปเปิลกลางทางโอ้โหเขามาผ่านได้มาอย่างง่ายค่ะ
ครับ โอ้โห เขาแบบว่า
อย่างเมพนะครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ อันดับที่ห้านะครับ
โอเคนะครับครบแล้วนะครับ
ครบแล้วค่ะ เอ๊ครบแล้ว เย้กิจกรรมนี้นะคะ แจกอะไรคะคุณศักดิ์
แจกแจกอะไรก็ไม่รู้นะครับแบบว่า ขอขอสัก
แต่เขาบอกขี้เกียจบอกนะครับ
แต่แจกอะไรก็ไม่รู้ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ครับคนแรกนะครับ The Weaver Bing นั่นเอง คุณศักดิ์บังมีของเต็มเลย
อืม
อุ้ยโดดเข้าไปตัวนะครับตอนนี้
เอาแล้ว ขอเชิญนายเซอุ้ยมาถ่ายด้านหน้านะครับ
อ่า
แกด้าค่ะ ใหม่ใหม่ถ่ายให้ค่ะใหม่เป็นช่างภาพค่ะ
คุณโซครุง คุณโซครุงนะครับคุณโซครุงนะครับ
ตกคลุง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 เนี่ยนะคลุงคลุง
คุณโซอะไรคลุง
คนต่อไปนะครับ พี่พี่ตูนนะครับพี่พี่ตูน
ตูนนะคะมันพี่ตูนต้องทำตาแบบ
ตาแวว
พี่ตูนเขา
<laughs> ตาเขาเหมือนแบบตาเขาเหมือนแบบตาเขาลอย
เป็นผัวยาย
อ๋อค่ะค่ะ
ต่อไปนะครับ Darknet หนึ่งนะครับโอ้มีความมืดมากเลยครับดูหน้าตาดูแววตาครับ เห็นความมืดในแววตาไหมครับ
ไม่อะเขาน่ารักอ่ะ
อ่าแล้วสุดท้ายนะครับ
เห็นไหมคะ
ยูนะนะครับอินเจแปน
แฟนนะคะอินเออฮะ
ฮะกินเจแปน
แต่แต่ skin แต่
อะไรไหมครับ
skin เขา skin skin
ไม่ใช่ไม่ใช่สตีฟนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นสตีฟนะครับเขาไม่ใช่สตีฟนะครับเขาเป็นสตีฟจ็อบนะครับ
เขาเท่ดีนะคะ เออ ตาคะ
โอเคครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเราก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เอ๋อุ้ยไหมครับรักไก่ค่ะ